ใต้เท้าที่เราเดินทุกวัน ซ่อนเส้นพลังงานที่ทอดยาวมานับล้านปี เส้นที่เมื่อตื่นขึ้น จะส่งคลื่นไหวสะเทือนผ่านทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน รอยเลื่อนคือรอยแตกในหินเปลือกโลกสะสมแรงเค้นทีละน้อย บีบอัดเก็บพลังจนถึงวันที่ต้องปล่อยออกมา แม้ประเทศไทยไม่อยู่ในแนวภูเขาไฟ แต่เรามีรอยเลื่อนที่ยังมีพลังกว่า สิบหก แห่งกระจายจากภูเขาทางเหนือ ลงสู่แนวเทือกเขาทางตะวันตกและต่อเนื่องไปถึงภาคใต้รอยเลื่อนแม่จันแม่ทาเจดีย์สามองค์ และคลองมะรุ่ยล้วนเป็นจุดที่นักวิทยาศาสตร์เฝ้าสังเกต ต้นตอของพลังนี้เริ่มจากการชนกันของแผ่นอินเดียกับยูเรเชีย ดันให้เทือกเขาหิมาลัยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งแรงเค้นแผ่กระจายลึกลงใต้ ผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนถึงบ้านเรา เมื่อแรงถูกปล่อยคลื่นไหวจะกระจายไปทุกทิศแต่สิ่งที่คุณรู้สึก ขึ้นกับระยะจากศูนย์กลางชนิดหินใต้พื้นและที่สำคัญ ชนิดของดินดินอ่อนอาจขยายแรงสั่นไหวหลายเท่า ในขณะที่ดินแข็งอาจลดแรงได้ การรู้ตำแหน่งและพฤติกรรมรอยเลื่อน ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลัวแต่เพื่อให้เราออกแบบอาคารวางผังเมือง และเตรียมพร้อมอย่างชาญฉลาดเพราะพลังใต้ดินไม่เคยหลับไหล ตอนหน้าเราจะพาคุณไปสำรวจ แสงแผ่นดินไหว ปริศนาบนฟ้าที่โลกยังถกเถียง
ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมครับ